มีเด็กสามคนที่กลายเป็นเด็กกำพร้าหลังคุณแม่ไปทำงานที่เกาหลีใต้และเสียชีวิตจากเหตุดินถล่มทางครอบครัวเรียกร้องอยากจะให้เร่งนำร่างกลับประเทศไทยครับ ทีมข่าวได้รับแจ้งจากญาติของแรงงานหญิงไทยที่เสียชีวิตจากเหตุน้ำป่าและดินถล่มที่เกาหลีใต้โดยผู้เสียชีวิตมีภูมิลำเนาอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาทราบชื่อคือนางสาวพัชรมนทางกู้ภัยสามารถเก็บกู้ร่างคืนมาได้แล้วนะครับแต่ว่าขณะนี้อยู่ระหว่างการประสานงานตามระเบียบขั้นตอนของเกาหลีใต้เพื่อจะนำร่างกลับไทยโดยเร็ว ด้านแม่ของนางสาวพัชรมนผู้เสียชีวิตก็เล่าทั้งน้ำตาครับบอกว่าทำใจไม่ได้กับการสูญเสียลูกสาวมันรวดเร็วเกินจะตั้งตัว อีกทั้งคุณพัชรมนมีลูกสาวที่ต้องดูแลอีกสามคนตอนนี้ต้องกลายเป็นเด็กกำพร้าทั้งหมด โดยนางสาวพัชรมนเคยบอกไว้ว่าอยากจะทำงานที่เกาหลีใต้อีกสองปีแล้วจะกลับไทยแต่สุดท้ายต้องมาเสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้ จึงอยากวิงวอนขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยนำลูกสาวกลับบ้านให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เบื้องต้นจะต้องทำพิธีเผาศพที่เกาหลีใต้ก่อนและค่อยนำเถ้ากระดูกกลับมาไทยเท่านั้นนะครับ